จะพามาดูเรื่องของการทดสอบนะคะว่าถ้าเลือดมันเข้ากันได้กับเข้ากันไม่ได้ลักษณะมันจะเป็นอย่างไร
ครับ อ๋อฮะ
เราลองทดสอบบนกระดาน
ครับ
ทำเทสนะคะ
นี่จะหยดอะไรลงไปฮะ
หยดพลาสมานะคะ
ครับของกรุ๊ป
อันนี้ของกรุ๊ป A
A
นะคะ กรุ๊ป A ก็คือสมมติว่าผู้รับเนี่ยเป็นกรุ๊ป
ครับ
A นะคะ
ครับ
แล้วก็หยดพลาสมาไปก่อนเพราะว่าอันนี้ก็คือมันจะมีเรื่องของแอนติบอดีอยู่เดี๋ยวเราคอยดูนะคะ
อืม ครับ นี่กำลังจะหยดอะไรฮะ
กำลังจะหยดเซลล์ค่ะสมมติว่าเราจะให้เลือดหมู่ A
จากผู้บริจาคมากรุ๊ป
นะคะ จากผู้บริจาคค่ะ
A ใช่ไหมครับ ครับ
เอาเลือดหมู่ A ให้เข้าไปในคนไข้
ที่มีกรุ๊ป A
ค่ะกรุ๊ป A เป็นอย่างไรนะคะ
ครับ จากนั้น
อันนี้ก็คือให้หมู่ B เข้าไปสำหรับคนไข้หมู่ A นะคะ
มา ครับ ครับ แล้วก็สุดท้าย
อันที่สามก็คือให้หมู่ O เข้าไป
ครับ
แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะคนให้ดู อันนี้เป็นการทดลองเฉยๆนะคะ
ครับ
เพราะในชีวิตจริงเราจะใช้หลอดทดลองทำอันนี้เพื่อให้เห็นชัด
อืม วงแรกคือ A เจอ A
ค่ะ
วงสองคือ A เจอ B แล้วก็ A เจอ
ค่ะ
O นะฮะ
ค่ะ
ผลจะเป็นยังไง
ก็คือเลือดที่ให้เนี่ยตามลักษณะที่ข้างบนนะคะ
ฮะ ครับ อ๋อ แต่ A A เจอ B นี่เริ่มเห็นเป็นจุดๆผงๆ
ค่ะ จะเริ่มเป็นออกมา
ส่วน A เจอ O ก็
ให้
ก็ค่อนข้างเนียน
ก็ไม่เห็นค่ะใช่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่มันตกเป็นตะกอนเป็นก้อนๆเนี่ย
ครับ
ก็คือลักษณะที่เข้ากันไม่ได้ เพราะปฏิกิริยาที่เป็นบวกก็คือเห็นเป็นก้อนๆ ซึ่งเราเห็นจากพื้นเด่นขึ้นมานะคะ
อ๋อ ใช่ใช่
ที่ใช้เวลาที่ผ่านไปมันก็จะกองรวมกันเยอะขึ้น
ฮะ
ก็จะเห็นชัด้ขึ้น
โอ ชัดเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่คือว่า A รับรับ A ได้
ได้ค่ะ
A รับ O ได้
ใช่ค่ะ
แต่ A เจอ B นี่มีปัญหาละอืม
ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะลองทดสอบกลุ่มอื่นด้วยใช่ไหมฮะ
B นะคะ
ฮะ ผลออกมาแล้วฮะ
ค่ะ
บางจุดเนียนบางจุดก็เป็นเหมือนตะกอนเยอะเลย
ใช่ค่ะ อัน
สรุปยังไงฮะอาจารย์
อันอันที่เนียนก็คือเข้ากันได้
ครับ
นะคะ
อืม
ที่เราจะเห็นแถวแรกถ้าอันนี้คือผู้รับเป็น A
ครับ
นะคะ ให้ A เข้าได้ไหมคะ เนียนไหมคะ
ได้ครับ เนียนฮะ
ให้ B เป็นไงคะ
ไม่ไม่เนียนฮะ
เป็นกองมาเลยนะคะ
ใช่ฮะ
ถ้าให้ O ล่ะคะ
เนียนครับ
ก็ยังเนียน ถ้าเป็นกรุ๊ป B ล่ะคะ
B เจอ A โอ้ยตะกอนเยอะครับ
เป็นไงคะตะกอนเยอะ แล้วถ้า B เจอ
โอ้
B เนียน
เนียนเนียนฮะ
B เจอ O ก็โอเคนะคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็น O เจอ
โอ้โห
A โอ้โหไม่ไหว
ทั้ง A ทั้ง B เลยครับ ไม่ได้หมดเลย
ค่ะใช่เพราะฉะนั้นคงพอทำให้คนเห็นภาพพจน์ว่า
อ๋อ
ถ้าให้เข้ากันไม่ได้ เป็นตะกอนอย่างนี้ในตัวมันจะเป็นยังไงอะคะ
นั่นสิครับคือโดยสรุปอย่างที่ ผมเคยเรียนมาเด็กๆเนี่ยกรุ๊ป O ให้ได้หมดเลยให้ทั้ง A ให้ทั้ง B และ เอ บี ได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะรับจาก A หรือ B หรือ เอ บี มานี่เป็นตะกอนหมดเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เป็นเรื่องค่ะ
ครับส่วน A รับ A
ค่ะ
ก็ได้โดยตรง B รับ B ได้โดยตรง เอ บี ก็ต้องรับเฉพาะ เอ บี
ค่ะ เอ บี เนี่ยรับได้ทั้ง A ทั้ง B ทั้ง O รับได้ทั้งนั้นนะคะแต่ว่าพวกนี้พูดถึงการให้เม็ดเลือดแดงเท่านั้น
ครับ ครับ